อ่ะจะปล่อยเพลงใหม่แล้วเนาะเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้
ตื่นเต้นมากครับผมก็ซุ่มทำมานานเขียนแล้วก็ production อีกถ่าย MV ด้วย ดีใจที่ได้ปล่อยแล้วครับวันที่ 12 นี้
เป็นยังไงบ้างเป็นเพลงอะไรแนว
เป็นร็อกช้าครับผมก็เหมือนจะย้อนไปประมาณ 10 ปีหรืออะไรอย่างนั้นแนวนะฮะแต่ว่าเนื้อเพลงก็จะเป็นเพลงเศร้าเนี่ยแหละที่เอาเขียนมาจากเรื่องราวในชีวิตผมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นคนเศร้าๆ
เป็นคนเศร้าๆไม่ค่อย move on เท่าไหร่
เออเอาหยิบเอาประสบการณ์ตัวเองมาแบบมาเขียนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ทำไมเลือกเอาประสบการณ์ตรงนี้มา
จริงๆผมเขียนเรื่องราวให้พี่ฟองเบียร์ที่เขียนเนื้อครับเขียนไปหลายแบบหลายอย่างอยู่หลายเรื่อง แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องในหนึ่งเรื่องในนั้นที่หยิบยกมาใช้ในเพลงแรกนี้ครับผม
เศร้าแบบยังไงเศร้าแบบ
จริงๆมันเป็นเพลงที่เล่าถึงความทรงจำดีๆนะ
อ่า
แต่มันจบไปแล้วมันไม่มีแล้ว
เออ
มันเศร้าอย่างเงี้ยนะ
เออฟังแล้วมันแบบกรีดหัวใจเลยไหมมันแบบกรีด
ต้องลองไปฟังโอ้ยนี่ก็จะให้ spoil นั่น ไม่พูดเดี๋ยวเนื้อเพลงหลุดออกมา
เอางี้ช้ำเลือดช้ำหนองไหมดีกว่า
อะไรนะครับ
เวลาฟังเนี่ยช้ำเลือดช้ำหนองเลยไหมคนฟังเนี่ย
โอ้โห เรียกว่าร้องขอชีวิตดีกว่าหยอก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 ไม่เศร้าขนาดนั้นไม่เศร้าไม่เศร้ามาก
แล้วปกติเป็นคนชอบเพลงเศร้าอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมฟังแต่เพลงเศร้าครับ ใช่ผมรู้สึกว่าเพลงเศร้ามันอิน มากกว่าเพลง happy สำหรับผมนะ
อ่า ใกล้จะได้ปล่อยแล้วตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นมากครับอีก4 วันแล้วเนี่ยได้ปล่อยแน่นอน
ครั้งนี้มันคือเพลงของเราจริงๆอะเลนมันแบบ
ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกของผมเลยในฐานะศิลปินนะฮะก็คาดหวังอยู่นะตื่นเต้นด้วยที่ได้ปล่อยแต่เดี๋ยวก็มีเพลงต่อไปอีกฮะ
Impact ยังไงบ้างมันคือเพลงแรกและในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยมัน impact กับเรายัง
ตื่น ตื่นเต้นทุกอย่างเลยครับคือเคยแต่ไปเล่น MV ให้เขาไม่เคยต้องมาเล่น MV ให้ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมานั่งแบบคอมเมนต์ทุกส่วนอะไรเงี้ยมันค่ายให้อิสระเราในการให้ความเห็นอะไรเงี้ยครับผม
พอเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว ความกดดันมันเพิ่มมากขึ้นไหมจากแต่ก่อนเราอาจจะไปร้องเพลงคนอื่นหรือแบบเราอาจจะร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
เอาจริงๆผมก็ยังไม่รู้ขนาดนั้นเพราะว่าเพลงผมยังไม่ออก แต่ว่าก็มีโอกาสได้ไปโชว์ตามงานต่างๆมาตลอดทั้งปีนะครับผมก็พอเราใช้คำว่าศิลปินเวลาไปตรงนั้นอ่ะเราไม่ใช่นักแสดงเวลาอยู่บนเวทีเราเป็นศิลปินใช่ไหมมันก็จะมีความกดดันจากการที่เป็นนักแสดงที่ร้องเพลงหรือเป็นศิลปินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องแบ่งชัดเจนแยกไปเลย
มันต้องเก่งขึ้นนะ up level
ใช่ซึ่งผมอย่างที่ผมเคยบอกผมก็จะพยายามให้มันดีขึ้นทุกๆโชว์ดีขึ้นทุกโชว์ไป
ครั้งนี้อยู่ในค่าย วเป็นยังไงบ้างด้วย
ใช่ ดีใจครับค่ายค่อนข้างให้อิสระผมเยอะมากๆในการ คิดเรื่องราวหรือว่าในการ ตอนถ่าย MV เนี่ยก็มีโอกาสได้คอมเมนต์ทุกอย่างเลยว่าเอาซีนนี้ดีไหมหรือยังไงเรื่องราวอะไรเงี้ยชุดด้วยอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกว่าคิดถูกนะที่มา
ภูมิใจไหมตอนฟังเพลงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยตอนเพลงมันเสร็จอะมันแบบ
ปลื้มฟังทั้งวันน่ะฟังแบบฟังจนเก็บไปนอนก็ยังฟังอยู่ดี
หรือว่านับถอยหลังรอเลยไหมวันที่12เขาดาวน์แล้ว
นับถอยหลังรอฮะอีกไม่กี่วันจริงๆแป๊บเดียว
แล้วเพลงต่อไปเตรียมอะไรหรือยัง
บอกไม่ได้ครับ
ไม่ได้ คือบอกไม่ได้เลยว่าอะไรยังไง
บอกไม่ได้แต่เดี๋ยวจะมี ฟีดกับ พี่ๆในค่ายก่อน
ใบนิดหน่อย เรามีส่วนร่วมทำอะไรยังไงบ้างในเพลง
ก็ร้องก่อนอย่างแรกเลยนะก็เป็นเพลงผมก็ต้องร้องนะอัดเสียงแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องการ MV แล้วก็ คำต่างๆที่ใช้มันก็เป็นคำที่เรียกว่าผมเคยใช้จริงๆ หลายๆอย่างทั้งชุดทั้งอะไร ทุกอย่างเลยครับผม
ฟังแล้วปุ๊บหน้าทะเลลอยมาเลยว่า
ใช่ก็เป็นผลงานที่เป็นตัวเองที่สุดแล้วครับ
แล้วเตรียมของไปโชว์เวทีหรืออะไรยังไงเพราะเพลงออกมาแล้วอะไรเงี้ยอยากไปโชว์อะไร
อ๋อเดี๋ยวมีเดินสายครับผมแล้วก็โชว์ต่อๆไปก็น่าจะต้องมีโชว์เพลงตัวเองทุกรอบแหละครับได้ฟังกันจนร้องได้แน่นอน
ไม่ร้องเพลงคนอื่นแล้วนะตอนนี้จะร้อง
ร้องด้วยครับผมขอยืมต่อนะครับ
ไปสายศิลปินแล้วงานแสดงยังทำไหมยังไง
ทำอยู่ครับการแสดงก็ยังทำอยู่ตอนนี้ก็มีคุยอยู่แล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์เตรียมรอออนอยู่ด้วยนะก็ยังไม่ทิ้งครับการแสดง
เราจะแบ่ง part มันยังไงอะสำหรับทะเล
อย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วว่า ไม่ใช่ว่าศิลปินมันแสดงหรือว่าไม่ใช่นักแสดงไปเป็นศิลปิน คือผมจะเป็นทั้งสองอย่างในคนละเวลาอะไรเงี้ยครับผมก็คือต้องเต็มที่ทั้งสองด้าน
แล้วงานแสดงอัปเดตหน่อยมีอะไรยังไงรอติดตาม
แสดงเหรอครับก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ on ต้นปีครับผม Startup นะครับ
ต้นปีหน้าเลยนะ
ต้นปีที่จะถึงอีกไม่กี่เดือนแล้วนะ ครับผมอีกไม่กี่เดือนฮะ
อันนี้เป็นรีเมคด้วยเนาะ
รีเมคครับผมเรื่อง Startup ครับ
จะได้เจอคุณอะไรยังไงพิเศษยังไงบ้างเรื่องนี้
ต้องรอไปดูกันเองดีกว่าฮะเพราะเขาก็มีดัดแปลงมาจาก original ซะหน่อย ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ทะเลฝากรวบเลยแล้วกัน
ขอบคุณครับ ฝากซิงเกิลแรกของเลด้วยนะครับผมในฐานะศิลปินนะเพลงชื่อแอบอยากรู้ครับผมวันที่ 12 กันยายนนี้ครับทุก channel ของ Baked Brownie Music Move เลยครับผมแล้วก็ซีรีส์ Startup ได้ดูกันแน่นอนต้นปีนี้ครับผมขอบคุณครับ